สวัสดีค่ะทุกคนตามมาดูบรรยากาศที่โรงแรมวังแก้วสวีทพิษณุโลกนะคะ ถ้าหากเราจะเดินทางไกลๆแล้วเราต้องการแค่พักหนึ่งคืนเพื่อที่จะเดินต่อในช่วงเช้านะคะ ที่นี่ก็โอเคค่ะเพราะว่าราคาก็เบาๆค่ะ โรงแรมตั้งอยู่ในตัวเมืองนะคะ ก็หาง่ายค่ะ และที่สำคัญช่วงเช้าถ้าเราตื่นมาเราต้องการที่จะไปไหว้พระก็อยู่ใกล้วัดพระศรีรัตนมหาธาตุพิษณุโลกค่ะ ซึ่งก็เป็นวัดใหญ่ในตัวจังหวัดนะคะ มาดูบรรยากาศภายในห้องนะคะ ก็แบ่งเป็นสองห้องนะคะ ห้องนี้จะเป็นที่นั่งรับแขกค่ะ ก็จะมีวางตู้ยงตู้เย็น มีซิงค์อ่างล้างจานด้วยนะคะ แล้วก็มีโต๊ะให้วางกับข้าวกับปลาค่ะ คาดว่าที่ออกแบบมาแบบนี้นะคะ อาจจะเป็นให้พักเป็นรายเดือนนะคะ แล้วก็เดินเข้าไปข้างในเนี่ยก็คือจะมีเป็นที่นอน มีทีวีนะคะ แล้วก็แยกเป็นห้องน้ำอยู่ในห้องนี้นะคะ อุปกรณ์อื่นๆนะคะ ก็มีครบเหมือนโรงแรมทั่วไปนะคะ เครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ ผ้าเช็ดตัว ส่วนระเบียงนั้นมีไม่กว้างนะคะ มีนิดเดียวเองค่ะ เนี่ยประมาณนี้นะคะ เปิดไปดูบรรยากาศภายนอกได้หน่อยหนึ่งค่ะ ก็ไว้เป็นทางเลือกสำหรับนักเดินทางที่เดินทางไกลต้องการพักแค่แป๊บเดียวนะคะ